สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอาจารย์พลคนเกษตรจากช่องเกษตรทีวีเกษตรนำไทย ได้เดินทางมาเยี่ยมเกษตรกรชาวสวนทุเรียนนะครับซึ่งเราได้นำเสนอเป็นลำดับนะครับ ในครั้งแรกที่เราเดินทางมาก็ เมื่อเดือนมิถุนาปี 63 จากนั้นเรามาตามผลเมื่อ ปี 64 ก็คือช่วงเดือนมีนา สำหรับวันนี้เดือนกรกฎาคมนะครับปี 64 ก็ ห่างกันมาหลายเดือนนะครับเพื่อจะมาติดตามดูว่าผลงานของการนำเอานวัตกรรมชีวภาพ MGL มาใช้กับสวนทุเรียนแห่งนี้ มีผลตอบรับเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เรายืนอยู่กับเจ้าของสวนนะครับและลูกชายเจ้าของสวนสวัสดีเจ้าของสวนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสมัยนพแก้ว เจ้าของสวนทุเรียนที่นี่นะครับ ผมก็นำ MGL มาใช้และก็ได้ผลดีอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ครับ ก็เริ่มต้นเอาสั้นๆก่อนว่าได้นำเอานวัตกรรมชีวภาพ MGL มาใช้กับสวนนี้จริง
ครับ
นี่คือพี่สมัยนพแก้วนะครับเจ้าของสวนอันนี้ลูกชายแนะนำตัวอีกสักครั้งครับชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับผมบุญมั่นนพแก้วครับลูกชายครับผม
ครับก็ชื่อเล่นคุณแมนนะครับซึ่งเราก็ มีภาพนะครับมีคลิปวิดีโอซึ่งเราได้สัมภาษณ์ยืนกันตรงนี้แหละนะครับวันนี้ทางรายการเราได้ทราบข่าวว่า เจ้าของสวนนะครับก็ได้ เรียกว่าเก็บผลผลิตนะไปล่วงหน้าแล้วมีลงมาเหมานะครับซึ่งวันนี้ก็เรียกว่าเป็นช่วงสุดท้ายหรือช่วงจะปิดสวนละนะครับก็คือมีทุเรียนที่ยังอยู่นะครับก็เก็บแล้วก็สอยมาวาง ตรงนี้ประมาณส่วนหนึ่งนะครับซึ่งให้เห็นว่าผลงานจากการนำนวัตกรรม MGL มาใช้เพื่อเป็นการตอกย้ำว่า เจ้าของสวนทุเรียนทั่วประเทศนะหรือเจ้าของสวนผลไม้นะปลูกพืชปลูกผักนะทำพืชไร่ทำพืชอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะได้รับทราบไปพร้อมๆกันว่าการนำนวัตกรรมชีวภาพ MGL มาใช้แล้วเนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้างนะครับเริ่มต้นเรามาคุยกับคุณพ่อสมัยนพแก้วคุณพ่อครับต้องเรียกคุณพ่อนะ
ครับ
เพราะว่าอายุก็ไม่เท่าไหร่นะ
ครับ
70 กว่า
<laughs> 80 ป่าครับ
โอ้โหนะครับ80 กว่าแต่ว่าดูแข็งแรง
ครับ
พ่อสมัยครับ เรามาสรุปกันนิดหนึ่งว่าจากเดิมที่เราเริ่มต้นนะครับนะเราเจอกันที่หน้าจอทีวี
ครับ
นะไม่เคยเจอกันหรอก
ครับ
แต่ลูกชายบอกว่าเห็นอาจารย์พลพูดว่านวัตกรรมชีวภาพเนี่ยไปช่วยชาวสวนได้
ครับ
นะคุณพ่อก็เลยตัดสินใจเริ่มต้นคือ ให้ลูกชาย
ส่งมาให้ลูกใช้ก่อนนะครับ
คือ
เพื่อความทดลอง
<laughs> ให้ลูกชายไปสุ่มเสี่ยงก่อน
<laughs> ครับครับ
ถ้าไม่ดีอย่าเอาเข้าบ้าน
เผอิญใช้แล้วดีนะครับก็เลยต้อง
นี่ไง
สั่งต่อมาเป็นจำนวนมากๆนะครับ
ครับ โอ้นี่อยากจะออกทีวีด้วยคุณพ่อดูสินะ
ก็เลย
เงียบๆนิดหนึ่งนะนี่เดี๋ยวคุณพ่อกำลังทำงานอยู่คุณพ่อก็เลยตัดสินใจว่าอ้าวไหนๆก็ไหนๆละของดีจริงก็
ก็ ครับ อ่า
ต้องมาเป็นนี่เลยนี่พ่อ
ครับ
เรียกว่าเป็นศูนย์
อ่า
กระจาย
สินค้า
นวัตกรรมชีวภาพ MGL
ครับ
เพื่อเกษตรกรปลอดสารเคมีเพราะของเราเป็นชีวภาพปลอดภัยนะครับ
ครับ
เนี่ยฮะท่านผู้ชมฮะที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับถ้าใครจะติดต่อนี่พี่สมัยนพแก้วตามเบอร์ศัพท์ที่โชว์อยู่นี่แหละ
ครับ
เป็นศูนย์กระจายหมายถึงว่าถ้าหากพี่น้องชาวสวนชาวไร่นะผลเจ้าของสวนผลไม้ต่างๆเนี่ยเห็นว่านะอยากจะเอานี่แหละฝาน้ำเงินฝาเขียวผงเคลียร์เนี่ยไปช่วยก็มาติดต่อที่นี่นะโทรนัดแนะก่อนนะว่าอยู่บ้านหรือเปล่าหรือไปทำธุระที่ไหนหรือจะแวะมาก็ตรงนี้เลยนะครับอ่ะคุณพ่อเรามาพูดคุยกันเป็นประเด็นสำคัญว่าที่ผ่านมานะคุณพ่อได้เริ่มต้นเอาไปใช้ในลักษณะว่าแก้ปัญหาก่อนใช่ไหม
ครับครับครับ
ปัญหาตอนนั้นคืออะไร
ก็คือรากเน่าโคนเน่าแล้วก็ต้นโทรมฮะแล้วก็ไอ้นี่ไปใช้มันก็ได้ผลดีคือใช้ผงเคลียร์แช่น้ำไว้หนึ่งคืน
ครับ
เอาไปราดโคนแต่ก่อนที่จะใช้ผงเคลียร์ราดเราก็เอาสูตรฝาน้ำเงินเอาไปฉีดล้างต้นก่อนนะครับแล้วเว้นสัก2
ฝาเงิน
วันก็เอาผงเคลียร์ราดโคน ต้นละ5 ลิตร10 ลิตรสุดแท้ต้นเล็กต้นใหญ่ แล้ว จากนั้นก็เว้นอีก2 วัน 3 วันแล้วก็เอาฝา
ฝาเขียว
เขียวนี่ฉีดมันใบก็ออกมาแตกสวยดีมากครับ
ก็เรียกว่าสูตรก็ง่ายๆ
ครับง่ายๆทำง่ายๆครับ
เพราะเราไม่ต้องจำเยอะมีแค่3อย่างเอง
ครับมีแค่นี้เองคือผมชอบใจว่าเราไม่ต้องใช้หลายอย่าง
ครับ
ไม่ต้องการว่าเดี๋ยวลืมไอ้ตัวนั้นใส่เปล่าวะนี่ใส่เปล่าวะ ไอ้นี่เราใช้อย่างเดียวเลยแล้วมันก็ได้ผลดีนะครับ
ครับเพราะนั้นเราทบทวนง่ายๆพ่อ
ครับ
คือถ้าเราจะไปดูแลเรื่องดินนะครับเรื่องราในดิน
ครับ
นะหรือว่าต้องการให้มีการปลดปล่อยแร่ธาตุดีมีฮอร์โมนให้กับรากพืชนะและย่อยสลายพวกอินทรีย์สารวัตถุนะเราอาจจะเอาพวกปุ๋ยคอกอะไรไปใส่เนี่ยเพื่อให้ย่อยเร็วเนี่ยเราต้องเอาผงเคลียร์ไปใช้ก็คือแช่น้ำ1 คืน
ครับ
1 ซองน้ำ200 ลิตร
ครับ
นะก็ไปราดนะฮะไปแล้วฮะพ่อไม่เป็นไร นี่คือตัวที่หนึ่งนะพี่น้องเพื่อนเกษตรกรที่รับชมอยู่นี่คือ ข้อเท็จจริงนะครับเกษตรกรผู้ใช้จริงบอกว่าเริ่มต้นแบบนี้นะแต่ว่าก่อนจะเริ่มต้นเอาผงไปใส่เนี่ยบอกขอล้างต้นพืชก่อนด้วยฝาน้ำเงิน
ครับ
ซึ่งคุณสมบัติก็เป็นที่ทราบว่ากำจัดราแบคทีเรีย
ครับ
ไล่หนอนไล่เพลี้ยไล่แมลงได้
ใช้แล้วลูกเลี่ยมดีครับไม่มีเพี้ยมาเกาะ
นี่เดี๋ยวเราพิสูจน์กันเพราะว่านี่เอามาโชว์ที่ผลงานจริงๆที่ใช้มานี่แหละ
นี่ใช้ที่ใช้อยู่ จันตั้งเริ่มออกดอกออกลูกแล้วจันตัดเก็บผลผิด ก็ได้ผลดีครับ
ครับ
คือลูกเลี่ยม
เดี๋ยว
ไม่
เรามาดูในรายละเอียดนะพ่อนะตอนนี้เราเห็นแค่รูปร่างก่อนนะครับอ่ะทีนี้ที่พ่อบอกว่าเมื่อใช้เริ่มต้นฝาน้ำเงินไปล้างพืช2วันค่อยมาเอาผงเคลียร์ราดดินแล้วจากนั้นวัน2วันอะไรก็แล้วแต่ใช้ฝาเขียว
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วนะแล้วแต่เกษตรกร
ครับ
ขยันมากหรือขยันน้อย
ครับ
ถ้าขยันมากเนี่ยผมบอกว่า7วันฉีดได้ไหม
ครับ
บางท่านบอกว่าโอ้มันไวไปเอาสัก10วันได้ไหมบางท่านบอก15วันได้ไหมได้พ่อแต่ว่าความที่มันเป็นอาหารเนี่ยแล้วถ้าเราใส่บ่อยมันยิ่งดี
ครับ
อันนี้แล้วแต่ความขยัน
ครับ
แต่ว่าก็แล้วแต่เพราะว่าบางท่านมีค่าใช้จ่ายเยอะถ้ามาจ้างฉีดบ่อยๆมันก็จะไม่ไหวนะพ่อนะ
แต่ที่ผมใช้อยู่ก็
โอเค
70 วันครั้ง
พ่อฉีดเองไหม
ผมไม่ได้ฉีดลูกฉีด
ให้ลูกฉีดอ๋อก็เรียกว่าในครอบครัวช่วยกัน
ครับ
นะเอาละทีนี้เราเข้าใจตรงกันแล้วพี่แมนนะคุณพ่อนี่บอกว่าเป็น
ครับผม
step เลยนะใช้1 2 3 4เนี่ยทีนี้พี่แมนบอกว่าช่วงแรกเนี่ยที่บอกว่าเอาไปเริ่มต้นเอาไปทดลอง
ครับ
เห็นบอกว่าต้นนั้นนะสภาพเนี่ยโคม่ามากๆกี่เปอร์เซ็นต์นะ
มีโคม่าใกล้โอ้ใกล้ตายครับ80ขึ้นเลยครับ
80% เรียกว่าต้นนะเกือบตายละ
ครับ มันคือว่ามันจะตายแล้วยังไงก็ได้ผมเอาไปลองครับ ครับผม
ลองนี่คือได้ผลก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ก็ตอนนั้นไม่ได้ล้างไม่ได้ผงเคลียร์เริ่มแรกผมเอาฝาเขียวอย่างเดียวด้วยครับ
อ๋อเหรอ
เอาไปฉีดแต่ว่ามันมีการแตกใบให้เห็น ครับ ก็เลยใช้ได้ก็มาบอกพ่อว่าใช้ได้ครับ
เขาเรียกว่า แตกใบก็ถือว่ามันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีละ
ก็คือว่าใช่ครับเพราะว่าทั่วไปมันจะไม่แตกให้แล้ว คือว่ามันตายแน่ๆครับผมเอาไปลอง
อ่ะ
ครับผม
จากจุดเริ่มตอนนั้นแหละ
ครับผม
ก็ถึงได้นี่แหละมาใช้กัน
ครับ
รวมกันน่าจะเกือบ2 ปีนะที่เรามาเจอกัน
ก็จะ2 ปีแล้วครับ
นะโอเคแล้วก็มาเป็นศูนย์กระจายอยู่ที่อำเภอปากท่อนะ
ครับผม ยัง ปีที่ทำผลผลิตมานี่คือตั้งกระทำใบมาเลยครับยาวมาเลยทั้งปีเลยครับ
คือรอบแรกเรามาเจอเนี่ย
ครับ
ช่วงนั้นรู้สึกจะเป็นช่วงที่โทรม
อ่าครับผม
และเก็บผลผลิตและเหลือไม่กี่ลูก
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อันนั้นคือปีที่ 5แต่มาวันนี้เป็นปีที่ 6 นะครับ
ครับ ครับเป็นที่ว่าทำตัวของจุลินทรีย์ MGL นี่ทั้งปีเลยครับ
เอาเรียกว่าตั้งแต่เริ่มต้นนับ1 นับ2 มาเลยนะ
ครับเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับครับผม
แต่ว่าจะใช้มากใช้น้อยเป็นวินัยไหมเนี่ยขึ้นอยู่กับเกษตรกรนะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเราให้เป็นหลักสูตรเป็นเคล็ดลับแต่ว่าตัวตนของเกษตรกรนี่แหละ
ครับผม ใช่ครับ
นะ
ได้ครับ
คุณพ่อมีคนโทรมาจะมาสั่งซื้อแล้วพ่อคุยเลยพ่อตามสบายผมคุยกับคุณแมนก่อน
ครับ ครับครับผม
สิ่งที่คุณแมนประทับใจแล้วก็พ่อเข้ามาใช้
ครับ
ตัวของพี่แมนเนี่ยก็
เอ่อ
มีสวนด้วยใช่ไหม
ครับมีอยู่ครับ
แล้วทำอะไรกับสวนบ้าง
ของผมทำเป็นผลไม้รวมอยู่ครับมันไม่ได้ทำเน้นทุเรียนอย่างเดียวก็ทำทุกอย่างเลยครับปลูกเงาะมังคุดกระท้อนอะไรนี่มีทำทุกอย่างครับอย่างละต้นสองต้นที่มันไม่เยอะครับ
ครับ
ครับผมแต่ที่ให้พ่อกับเจ๊ใช้เพราะว่ามันปลอดภัยครับผมไม่ต้องไปยุ่งกับสารเคมีตัวหนึ่งเลยอันดับแรกเลยครับผม
พ่อห่วงพ่อ สุขภาพพ่อนี่ต้องมาก่อน
ครับ ก็ที่ผมย้ายมาจากชุมพรก็เรื่องเคมีเนี่ยครับ
ที่โน่นเขาใช้กันแบบสนุกสนานนะแต่เรา
ครับผมใช่ครับ
ไม่พูดให้ร้ายหรือพูดตำหนิ
ไม่ใช่ครับไม่พูดครับคือว่าแล้วผมก็ไม่ได้บอกให้เลิกเลยเพราะว่าถ้าถึงเวลาที่ผมจำเป็นจริงๆที่ว่าจุลินทรีย์เอาไม่อยู่ผมก็จะเอาเข้ามาช่วยครับ
ครับเพราะว่าการใช้เคมีเนี่ย
ครับผม อ่า
กับเกษตรกรเนี่ยเป็นของคู่กันนะ
ใช่ครับ ครับผม
ไม่อาจจะพรากจากกันได้โดยเร็ว
ครับ เราจะไม่เหมือนคนเลิกยาเราไม่ให้หักดิบครับ
แต่เราเรียนรู้ไป
จริงครับครับผม
ควบคู่ไปว่าจะใช้เคมีด้วยใช้ชีวภาพด้วย
ครับ ถ้าคนที่ปลูกใหม่อ่ะถ้าใช้ตั้งแต่เริ่มเลยต้นไม้จะแข็งแรงครับ
อืม
ครับแต่ว่าคนที่มีต้นอยู่แล้วให้ลูกแล้วก็ต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนครับ
ครับ
ครับผมเพราะว่าเขาจะเลิกเลยไม่ได้
อ่ะ
ครับผม
อันนี้ก็คือประสบการณ์ของคุณแมนซึ่งได้เป็นผู้ใช้จริงเช่นกัน
ครับ ครับผม
และเห็นบอกว่าเดินไปเที่ยวไปเที่ยวมาไปเยี่ยมสวนเพื่อนมองเห็นว่าถ้าต้นไหนมีปัญหาเนี่ย
อ่าครับ
จะเป็นจิตอาสาใช่ไหม
ก็จะแนะนำให้เพื่อนใช้ครับ
อืม
ครับผมถ้าใครจะให้ไปฉีดผมก็จะไปให้ฉีดให้ดูก่อนครับ
ครับ
เพราะว่าเขาไม่แน่ใจไงเขาก็ คือเขายังกึ่งๆว่ามันจะมีเคมีผสมอยู่ในนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ต้องให้ลองให้ดูก่อนครับ
คือพูดว่าชีวภาพจริงแต่ว่าเอาไอ้พวกยาปฏิชีวนะหรือพวกสารเคมีมาใส่
ครับบางทีบางยี่ห้อมันจะมีปุ๋ยอยู่ในนั้นครับครับผม
อืม
ครับ
แต่ว่าโอเคว่าเราก็พิสูจน์แล้วว่าไม่พบนะ
ครับ ครับผม
เพราะว่าทางแลบทางวิจัยเขาบอกไม่มีอยู่แล้วตั้งแต่ต้นทางเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็มีสิทธิ์ที่จะไม่มั่นใจ
ครับครับครับ
แต่ว่าก็ลองใช้ดูก่อน
ใช่ครับ
เพราะเรามีชุดทดลองนะท่านผู้ชมฮะชุดทดลองชุดเล็กๆขวด150ซีซีฝาเขียวฝาน้ำเงินผงเชียร์แล้วก็มีให้ทดลองนะ50กรัมครึ่งซองซึ่งก็มีค่าบริการจัดส่งนะชนิดละ150บาทใครจะเอา3ชนิดชุดทดลองก็450บาทอันนี้คือเกี่ยวกับพืชนะครับชัดเจนนะเอาละเดี๋ยวผมจะให้คุณพ่อได้กล่าวอีกสักนิดหนึ่งว่าวันนี้ที่เรามาคุยกันนะครับพ่อแล้วก็เอาทุเรียนมาโชว์ด้วยเนี่ยคุณพ่ออยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรแบบทั่วประเทศ แบบยาวๆเลยจากใจเลยเนี่ยว่าตั้งแต่เอามาใช้จนถึงวันเนี้ย เรามีความประทับใจอะไรยังไงบ้าง
อ๋อตั้งแต่เริ่มใช้มาก็ ถึงวันนี้ก็มีความประทับใจว่าเราได้ผลดีอ่ะอย่างที่เราตั้งใจอ่ะ เช่นมาใช้ตอนเป็นลูกก็รู้สึกว่าติดดี คั่วก็เหนียวดีแล้วก็เราก็จะไม่ได้ทิ้งไปแล้วก็ปล่อยทำมาเรื่อยๆแล้วก็เห็นว่าลูกนี่เพี้ยราอะไรก็ใช้ ฝาน้ำเงินนี่ล้างก็ลูกก็เลี่ยมดีอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ไม่มีพวกเพี้ยพวกอะไรมาเกาะ
ครับ
มันเลี่ยมดีแล้วก็เลยใช้
คือเกษตรกรที่เจ้าของสวนทุเรียนทั่วไปนะพ่อนะ
ครับ
รวมทั้งที่พ่อรู้จักที่ชุมพรอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เขามักจะเจอปัญหาอะไรบ้าง1 2 3มีอะไรบ้าง
คือหนึ่งหนอนต้องใช้ยาแรงๆ
อืม
สองก็เพี้ยดำ
อืม
เพี้ยที่มันเป็นเพี้ยแป้งอ่ะมันเกาะแล้วมดไปกินก็
กลายเป็นลาดำ
เป็นลาดำครับนั่น
อืมถูกต้อง
ตัวสำคัญที่สุดเลย
ครับนะ
ครับทำให้เราขายไม่ได้ราคา
และที่ภาคใต้เนี่ยห่วงเรื่องความชื้นเนี่ยรากมันมักจะเป็นยังไง
รากก็จะเป็นรากเน่าส่วนมากรากเน่าโคนเน่าถ้าเฉพาะภาคใต้
ก็คือเชื้อไฟทอปโธราเนี่ยที่เป็นของคู่กับชาวสวนทุเรียนน่ะ
ครับครับ ครับครับ
แต่พ่อบอกว่า
ที่นี่
ไม่กลัว
ครับที่นี่ไม่ค่อยมี <laughs> ไม่มีเพราะมันร้อนฝนน้อย ครับ
แต่ก็มีบางต้นมีเหมือนกัน
ก็มี
พ่อก็เลยจัดการเลยใช้อะไรฮะ
ก็ใช้ที่ละบ่อเนี่ยใช้นี่ล้างแล้วก็นี่ ผมเคลียร์ลาดโคน
เอาอยู่ไหมฮะ
ก็อยู่ครับ
ครับ
ถ้าเป็นมากๆเราก็ต้องใช้ให้ทีเข้าถ้าเรามันเป็นน้อยๆก็ห่างๆก็ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเป็นมากเราก็ต้องใช้ทีๆ
นี่คือพ่อแนะนำนะ ครับ ครับ
ครับเพราะมันได้ทันกับโรคอ่ะก็เหมือนกับคนเราอะถ้าไม่สบายอ่ะถ้าปวดหัวมาก น้อยๆเราซื้อยากิน กินเช้าเม็ดเย็นเม็ดก็หายแต่มันเป็นมากๆก็ต้อง4 ชั่วโมงเม็ดเนี่ย <laughs> ครับ
นี่คือสิ่งที่จากใจเลยนะ
ครับ ครับ
ชัดเจนอ่ะทีนี้พี่แมนครับ สิ่งที่พี่แมนเป็นเกษตรกรหรือว่าทำการเกษตรมานะ ถ้าพูดถึงเจ้าของสวนนะ อุตส่าห์ลงทุนลงแรงทำนู่นทำนี่นะ
ครับ
สิ่งที่หวังผลมากที่สุดเนี่ยเขาหวังผลอะไร
ก็ต้องหวังผลผลิตที่ดีอะครับ <laughs>
ผลผลิตที่ดีคือคุณภาพ
ครับคุณภาพ
ปริมาณ
แล้วก็เอาง่ายๆคือตอนนี้เกษตรลงตรวจนี่ก็เรื่องของสารเคมีนี่ก็สำคัญนะครับ
ครับ
แนะนำให้ชาวสวนคือถ้าตัวนี้ปลอดภัยตั้งแต่เริ่มต้นเลย แล้วอย่างผลผลิตที่ออกมานี่ก็ดูได้ก็ไอ้รูปทรงก็สวยเหมือนเคมีทั่วไปนะครับอย่างที่ทำกันยาแรงๆเนี่ย ตัวนี้ใช้ได้เลยครับ
ครับ
อย่างทุเรียนนี่ก็ถือว่าเป็นร่องเขียวหนามเขียวเนี่ยสวยครับ ครับผมแล้วก็ลูกสมบูรณ์เนื้อดีครับ ครับผม
แต่ว่าปกติเขาจะวัดผลอย่างนี้นะพ่อคือปีที่แล้วได้กี่ตันปีนี้มาใช้ตัวนี้แล้วมันจะเพิ่มปริมาณไหมลูกมันเคยมีปัญหานะสูญเสียปีนี้อัตราการเหลือการรอดมันดีไหมอะไรเงี้ยเหตุผลตรงเนี้ยมันไปในแนวนี้ไหม
อ่า ครับ อ่าครับ มัน ใช่ครับเป็นแบบนี้เลยครับแต่อย่างปีนี้มีปัญหาเยอะมากเลยครับเพราะว่าดินฟ้าอากาศก็ที่เรารู้กันอยู่ครับเพราะว่าฝนมาถี่มาก แล้วก็จะร้อนก็ไม่ร้อนจะฝนก็ไม่ฝนนะครับเพราะว่าปีนี้สังเกตดูว่าจะทุเรียนจะสลัดทิ้งกันทุกจังหวัด ครับผม
อากาศไม่เป็นใจ
ครับผมใช่ครับแต่ว่าที่ใช้จุลินทรีย์ตัวนี้ถือว่าช่วยได้มากเลยครับ
ครับทีนี้ต้องถามนี่เลยผู้อาวุโสนี่คุณพ่อสิ่งที่เกษตรกรกลัวนะช่วงที่เขาเรียกว่ารัดใบนะกำลังจะออกช่อออกดอกนะกำลังเป็นหางแย่เลยเนี่ย
ครับผม ครับ
ครับ
มันมักจะร่วง
ครับ
คุณพ่อเจอเหตุการณ์นี้ หลังจากที่เอาไอ้นวัตกรรม MGL มาใช้เนี่ยเจอเหตุการณ์อย่างนี้บ้างไหม
ก็ เจอครับก็เจอครับ
เจอว่ามันมีร่วง
ครับ
แต่ว่าหลังจากมาใช้แล้วมันดีขึ้นไหม
มันก็ดีขึ้นแต่ว่ามันก็ดีระดับหนึ่งนะครับ
ก็คือดีอะนะ
ครับก็ดีฮะ
ก็ดีท่านผู้ชมนะสิ่งที่เราพูดกันมานานแล้วว่าถ้าช่วงที่กำลังจะแตกใบกำลังจะเจริญเติบโตเนี่ยเราแนะนำฝาเขียวสูตรหนึ่งเพราะว่าเน้นเหมือนก็เตรียมตัวจะออกดอกออกผลนะอันนี้คือใช้สูตรหนึ่งหลังจากนั้นมีใบมีดอกละเราอยากจะให้แตกตาดอกไม่ให้แตกตาใบเราก็ใช้
ใช่ครับ
MGL
สูตรสองครับ
ฝาเขียวสูตร2นะแล้วหลังจากที่เอามาใช้ช่วงที่มันเป็นผลเล็กอะแล้วมันจะเติบโตเนี่ยก็แนะนำเอาสูตรอะไร
สูตรสามครับ
สูตร3มาใช้วันนั้นพ่อกับผมท้าทายกันจำได้ไหม ยืนท้าทายกันบอกว่า สูตร3เนี่ยเจ๋งจริงหรือเปล่า นะใช้แล้วมันจะร่วงจริงหรือเปล่าคุณพ่อบอกว่าไม่มั่นใจ จากวันนั้นมาถึงวันนี้มันเหลือรอดมาอย่างเงี้ยพ่อมั่นใจยังไงบ้าง
ก็พูดง่ายๆอ่ะ 80% ยังไม่ให้ 100% เพราะว่าปีนี้มาใช้ช้า
ยังไม่เต็มรูปแบบ
ครับยังไม่เต็มรูปแบบ
ปีหน้าจัดเต็ม
ครับ
นะ <laughs> เอาละ
ปีหน้าก็คงจะพูดได้ว่าเต็ม 100% หรือไม่
เราอย่าไปหวังผลในขนาดนั้น
ครับ
พูดไปเจอครั้งแรกก็บอก 100% เนี่ยเวอร์แล้วใช่ไหม
ครับ
ครับไม่ใช่
ครับ
แต่พ่อบอกว่าจากใจจริงก็ให้คะแนนสัก 80% นะ
ให้สัก 80
แต่ก็เยอะนะ 80 เนี่ย
ครับ แต่ที่เราใช้มาแล้วก็มันก็อยู่อย่างนั้นนะคือยังไม่เต็มร้อย
ครับ
อีกอย่างเราใช้ยังไม่เต็มร้อยเหมือนกัน
จะเรียกว่ากล้ากล้ากลัวกลัวก็อย่างหนึ่งไม่มั่นใจ
ไม่ใช่ผมว่าอาจารย์เอาออกมาตอนนั้นช้านะ
อ๋อหมายความว่าเราแนะนำสูตร1สูตร2เนี่ย
มาช้าไปแล้ว
ช้าไปหน่อย แต่ขณะเดียวกันมัน
พอรู้ตอนออกมันลูกชักจะโตไปแล้ว
เอาละพอนั้นเรารู้ทางละเพราะ
ครับ
วันนี้ที่เรามานี่นะเป็นช่วงที่เรียกว่าจะปิดสวนแล้ว
ครับ
ครับผม
นะเพราะว่าถ้า
จะปิดแล้ว
ปิดแล้วครับนี่ตัดโละแล้วครับ
พ่อเก็บหมดแล้วเนี่ย
ครับเก็บหมดแล้ว
พ่อจะเริ่มต้นทำยังไงกับไอ้ต้นที่เริ่มต้นใหม่รอบใหม่จะ
อ๋อก็เราก็ทำธรรมดาแหละครับแล้วก็ทำ
ก็
บำรุงต้นล้างใบให้มัน
ฝาน้ำเงินล้างต้นก่อนครับ
ล้างต้นล้างใบแล้ว ฝาเขียวฉีดบำรุงอย่างที่บอก
ก็คือสูตรเดิมนั่นแหละแต่ว่าเพียงแต่ว่า
สูตรเดิม ผมก็ทำอยู่สูตรเดิมฮะ
คือก่อนหน้าเนี่ยฝาเขียวเป็นสูตรรวมก็เลยใช้สูตรฝาเขียวตลอด
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นรอบใหม่เนี่ยจะได้ใช้เป็นเรียกไงเป็นช่วงละ
ครับไล่เป็น step แล้วครับ
สูตรหนึ่งใช้ช่วงใบ
ก็ สูตรหนึ่งนี่ อย่างน้อยก็ต้องทำไปให้ได้สัก2ยอดนะครับแล้วก็ไปใช้สูตรสองเริ่มสะสมอาหารเป็นใช้สูตรสองได้เลยครับ ครับเริ่มสะสมได้เลย
สูตรสองก็คือช่วงที่มันจะให้มีแตกตาดอก
ครับผม ตอนยอดสามเนี่ยใช้ได้เลยครับ ครับผม
หลังจากนั้นก็ไปตามขั้นตอนละ
ครับตามขั้นตอนไปครับ
รอ
จน
ขั้นสุดท้ายก็สูตรสาม
ครับผมสูตรสามก็พอสลัดทางแย้ไปเริ่มขึ้นลูกหมากอะครับก็สูตรสามลงได้เลยครับหรือไม่จะนั่นก็เอาจากหางแย้ไล่ไปได้เลยครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับอันนี้คือเคล็ดลับทางรวยตัวช่วยเกษตรไทยตัวจริงเสียงจริงนะครับวันนี้อาจารย์พลคนเกษตรได้มาที่นี่นะครับเพื่อที่จะบอกกล่าวพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศให้เห็นความสำเร็จของเนี่ยพี่สมัยกับลูกชายนะคุณแมนเนี่ยบอกว่าได้นำมาใช้จริงได้รับความสำเร็จก็เป็นที่พึงพอใจแต่บอกว่าปีหน้าจะขอจัดเต็มนะซึ่งทางรายการก็จะมาแวะเวียนนานๆมาทีไม่มาบ่อยหรอก
ครับครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้ช่วงกำลังแบบแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เนี่ย
ครับ
เราต้องยืนห่างๆกันนะพ่อ
ครับ
นะเราต้องใส่แมสนะไม่สะดวกพูดแต่ว่าเพื่อป้องกันนะฮะคุณพ่อก็เป็นผู้อาวุโสกลัวว่าเดี๋ยวมาจากกรุงเทพแล้วเอาอะไรติดมาหรือเปล่า นะแต่ผมยืนยันว่าผมปลอดภัยพ่อ
ครับ
นะก็ไม่มีปัญหาเอาละท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราจะมาทดสอบทดลองนะครับสิ่งที่คุณแมนบอกว่าทุเรียนลูกเล็กๆเนี่ยนะ
ชิมได้เลย
เอาละเราจะมาให้เห็นว่าเมื่อทำการผลิตจนกระทั่งเป็นรูปร่างพร้อมจะจำหน่ายเนี่ยแต่ผมคงไม่ถามพ่อนะว่าพ่อเนี่ยเก็บสตางค์มาได้เท่าไหร่กี่รวยกี่แสนไม่ถามนะพ่อนะ
ครับ
แต่ผมถามว่าก็มีผลผลิตที่คุณพ่อพึงพอใจเนี่ยทางรายการเราก็แสดงความยินดีนะขอให้ความสำเร็จเนี่ย ต่อยอดไปปีหน้า ต่อยอดไปยังเกษตรกรสวนอื่นๆทั่วประเทศ แค่เนี้ยนะทางเราในนามของเกษตรทีวีเป็นที่พึงพอใจละ เพราะเราไม่ได้หวังร่ำหวังรวยนะพ่อ
ครับ
เพราะนั้นถามว่าราคาตรงนี้จะทำให้บริษัทรวยก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าเกษตรกรก็ แนะนำค่อยๆเป็นค่อยไปอ่ะนะมันไม่สามารถที่จะบอกว่า คือเนี่ยการันตี 100% เนี่ยเราก็ไม่การันตีขนาดนั้นนะเพราะว่าเกษตรกรต้องเป็นผู้ตอบเองว่าใช้ดีหรือไม่ดีเอาละท่านผู้ชมครับเพราะนั้นคุณพ่ออาจจะเคยทานมาแล้วคุณแมนก็ทานมาแล้ว
ลองดูเลย
ต้องให้ผมพิสูจน์นะ
ลองดูเลยครับ
ครับ
เพราะนั้น
ครับ
หยิบได้เลยไหม
ครับ
ได้เลยครับหยิบได้เลยครับทำได้เลยครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่คือผลผลิตนะครับเดี๋ยวขอชิมแค่ชิมนะปิดปากละ เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่ปฏิบัติ นะฮะยืนยันว่ารสชาติอร่อยนะครับเขาเรียกว่า หวานมัน นะเพราะว่าแป้งเนี่ยเห็นพ่อบอกว่าตั้งแต่ช่วงอายุแค่90วันเนี่ย แมน
ครับผม
ก็
แป้งเยอะมากปกติครับ
แป้งนี่ผ่าน
ครับผ่านเลยครับแป้งได้ตั้งแต่เนื้อเริ่มเข้าสีเป็นเส้นนี้แป้งได้แล้วครับ
ลงมาตัดมีดแรกก็90 วันน่ะใช้ได้เลยตัดเลย
ซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้ไม่เคยมีมาก่อนนะพ่อ
ครับทำราตัด100 วัน
ท่านผู้ชมครับนี่คือเกิดเหตุการณ์พิเศษขึ้นมานะครับปกติ100วันขึ้นนะจึงจะตัดนะไปจำหน่ายแต่นี่บอก90วันก็มีคนมาพิสูจน์แล้ว
ครับผม
พอบอกว่าสอบผ่านแป้งได้นี่
แป้งได้ครับ
จ่ายเงินสดๆเลยป่ะ
จ่ายเป็นสดครับ
คุณพ่อนะ
แล้วตอนนั้นอาจารย์บอกแค่90 วันเขาตัดได้เอ๊ะของเราเป็นไงลองดูทีเขา
ก็ไม่มั่นใจละอาจารย์พลก็พูดไปทางทีวีพูดไปเรื่อยๆ
แผงก็เลยขึ้นมาก็เลยอยากให้ลองดูเลย โทรทีจริงๆแล้วก็ยังไม่ใช่ว่าอยากจะตัดหรอก
ครับ
คือให้แผงขึ้นมาดูว่า มันใกล้จะใช้ได้หรือยัง
แต่แผลเป็นคนจ่ายตังไงเขาบอกเขาจะเอาแล้วคุณพ่อบอกไม่เอาไม่เอาเงินไม่เอาเงินนี่ก็ไม่ใช่
ก็มาถึงเขาก็เอาเลย ไม่ได้ <laughs>
เอาละท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เรามาเปิดรายการก่อนนะครับเพื่อให้เห็นรูปธรรมว่ามีผลที่ สวยงามนะเดี๋ยวเราจะให้กล้องมาโค้ดดูนะว่าผลสวยงามแค่ไหนนะครับภูจะยาวจะใหญ่แค่ไหนแต่พิสูจน์กันไปชัดเจนแล้ว ทั้งเจ้าของสวนก็บอกว่าอร่อย
อร่อยครับ
เจ้าของสวนบอกอร่อย
ครับ
แล้วท่านผู้ชมจะคิดว่าอร่อยหรือไม่ ต้องพิสูจน์นะครับว่าทุเรียน MGL นะครับผลงานชีวภาพให้เรานำมาเสนอมาโดยตลอดจะได้รับความสำเร็จหรือไม่ก็โทรมานะนี่ที่เบอร์เนี่ยเพื่อมาถามพี่สมัยนะถามพี่แมนว่าจริงไหมที่อาจารย์พลมาพูดวันนี้ มาเตรียมกันไหมมาโม้กันไหม นะครับยืนยันว่านี่เรื่องจริงไหม
ครับแล้วนี่ ผู้บริโภคเขามั่นใจอยู่แล้วเขาสั่งไม่ขาดสายแล้วตอนเนี้ย <laughs> เขาคือ เอาไปแล้วไม่เคยที่จะไม่มาไปรับทานเสร็จแล้วต้องกลับมาอีก
คือไปแล้วไม่บ่น
ครับ
แต่ว่าไปแล้วกลับมา
มี บ่นว่ามาเอาไปน้อย
บ่นว่า เอาไปไม่แบ่งกันไม่ทั่วถึง
ครับ
นะพี่แมน
ครับผม
เพราะฉะนั้นปีนี้ก็เลยขายดีไป
ขายดีครับผม
เพราะฉะนั้นรีบๆปิดสวนนะ เก็บทุกอย่าง
ก็เหลือน้อยแล้วครับเนี่ยต้องเริ่มจะเริ่มทำต้นแล้วครับ
เริ่มทำต้นแล้ว
ครับผม
ครับ
จริงๆประชาสัมพันธ์ตรงนี้ก็
ครับ
กว่าจะออกอากาศเนี่ยหมดไปแล้ว
ครับ
ถือว่าหมดไปแล้วกันนะ
ครับ
รอปีหน้าแล้วกัน
ครับ
หมดแล้วครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะทั้งสองท่านนะพี่สมัยนพแก้วและคุณแมนนะบุตรชายนะครับที่ให้ความกรุณาให้ข้อมูลให้รายละเอียดแบบนี้ก็ถือว่าพูดกันตรงไปตรงมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมที่ชมอยู่เห็นว่าจะเป็นประโยชน์ต่อสวนผลไม้ของท่านหรือว่าพืชผักชิ้นอื่นก็ติดต่อมาที่เบอร์ของ call center นะฮะ 0813580222 เบอร์นี้ ก็สามารถที่จะส่งไปถึงบ้านท่านไปเก็บเงินปลายทางง่ายๆนะครับนะฮะวันนี้ คงล่ำลากันในเฉพาะส่วนนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะรบกวนพี่สมัยอีกครั้งหนึ่งเราไปยืนที่ต้น ของทุเรียนน่ะซึ่งบอกว่าปกติเนี่ยเก็บผลผลิตไปแล้วต้องโทรม
ใช่ครับ
แต่ทำไมยังไม่โทรม เพราะอะไรยังไงเดี๋ยวไปติดตามนะภายในสวนพร้อมๆกันได้เลยครับ